การเลือกไม้ และยางปิงปองสำหรับผู้เริ่มต้น การเลือกไม้และยางปิงปองสำหรับผู้เริ่มต้นนั้น คุณต้องพิจารณาสไตล์การเล่นของคุณ และซื้อไม้ปิงปองตามคุณสมบัติที่เหมาะสมกับคุณ มันจะกลายเป็นเรื่องที่ผิดพลาดและส่งผลถึงการเล่นในอนาคต หากคุณไม่รู้วิธีเลือกไม้ปิงปองให้ถูกต้อง มันจะทำให้เสียเวลา ส่งผลให้การพัฒนาการเล่นไม่เป็นไปอย่างต่อเนื่อง การที่ผู้เริ่มต้นเล่นปิงปองบางคน อยากจะเก่งเหมือนนักกีฬาชั้นนำ จึงซื้ออุปกรณ์ตามนักกีฬาเหล่านั้น ซึ่งมันอาจจะผิดตั้งแต่แรก เพราะคุณเพิ่งเริ่มต้น จึงยังไม่ควรใช้ไม้และยางเหมือนนักกีฬาระดับโลก เพราะคุณจะไม่ได้ใช้แรงของตัวเองได้มากเท่าที่ควร คุณจะควบคุมวิถีของลูกปิงปองไม่ได้ เพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญสำหรับผู้เริ่มต้น คือการเรียนรู้แรงและพลังการตีด้วยตนเอง เพราะจะทำให้เราเริ่มต้นได้ง่ายด้วยแรงของเราเอง และสามารถแกว่งแขนได้อย่างถูกต้องสำหรับไม้ปิงปอง ขอแนะนำให้ใช้ไม้ที่มีคุณสมบัติไม่เด้งมาก เพราะมันจะง่ายต่อการควบคุมลูก และควรเลือกไม้ที่มีน้ำหนักเบาด้วยเช่นกัน น้ำหนักของไม้จะเบาและแกว่งง่ายขึ้น แนะนำให้ใช้ยางที่มีฟองน้ำนิ่ม หากฟองน้ำนิ่มลง ลูกปิงปองจะเด้งกลับในทิศทางที่เสถียรและทำให้เราตีได้ง่าย นอกจากนี้การเลือกความหนาของฟองน้ำควรเลือกระดับปานกลาง เพราะเมื่อเลือกฟองน้ำหนาขึ้น โมเมนตัมก็จะสูงขึ้น ทำให้ควบคุมยากขึ้น ความหนาฟองน้ำระดับกลาง จึงใช้งานง่ายสำหรับผู้เริ่มต้น และเหมาะสำหรับการเรียนรู้เทคนิคพื้นฐานที่หลากหลาย